คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก และวันนี้ค่ะก็อยู่กับพี่นิวนะคะในช่วงคิดสนุกสนุกกับตัวเลข และวันนี้พี่นิวก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเด็กๆ พี่นิวมาพร้อมกับสมาชิกคิดสนุกสุดน่ารักอีกสองคนค่ะ สวัสดีค่ะน้องเตยสวัสดีค่ะน้องปีใหม่
สวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงพี่นิวชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนครับ
ถ้าได้ยินชัดเจนนะคะ ให้ทำท่าหัวใจแบบนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ พี่นิวก็มีเกมแสนสนุกมาฝากเด็กๆค่ะ แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน เด็กๆทางบ้านด้วยนะคะ อุปกรณ์ของพี่นิวมีสามสีก็คือสีฟ้า สีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ เตรียมกันพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเด็กๆ พี่นิวก็กำลังเดินทางหลงป่าอยู่ค่ะ เดินไปแล้วก็เดินมาหาทางออกไม่เจอสักทีค่ะ ก็เลยอยากจะให้เด็กๆมาเป็นอัศวินตัวน้อย ช่วยพาพี่นิวออกจากป่าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเดินป่ากันเลยค่ะ อุ้ยเด็กๆจ๋าช่วยด้วยค่ะ ตรงนั้นมีมังกรอยู่ด้วยค่ะกำลังพ่นไฟอยู่เลย เรารีบหนีกันเร็ว โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ตรงนี้มีหน้าผาด้วยค่ะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเราจะข้ามหน้าผากันยังไงคะเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นมีไม้อยู่ด้วยค่ะ มีไม้อยู่กี่กองคะน้องเต๋ย
ห้ากองครับ
ใช่แล้วค่ะ มีห้ากอง กองที่หนึ่งมีหนึ่งท่อน กองที่สองมีสองท่อน กองที่สามมีห้าท่อน กองที่สี่มีแปดท่อน และกองที่ห้ามีเก้าท่อนค่ะ เอ แล้วพี่นิวจะต้องใช้ไม้ต่อเป็นสะพานทั้งหมดกี่ท่อน จะเป็นสีฟ้า ยี่สิบสาม ท่อน สีแดง ยี่สิบสี่ ท่อน หรือว่าสีเหลือง ยี่สิบห้า ท่อน ติ๊กตอก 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 เด็กๆทางบ้านคิดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และคำตอบของเราก็คือสีเหลือง เย้ โอ้โห อัศวินตัวน้อยของพี่นิวตอบสีเหลืองกันทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังคิดตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราคิดไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสังเกตหาตัวเลขที่จับคู่กันได้สิบก่อน มีคู่ตัวเลขอะไรบ้างคะน้องเต๋ย
มีเลขหนึ่งบวกกับเก้า
ใช่แล้วค่ะหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบแล้วน้องปีใหม่ล่ะคะ มีคู่ตัวเลขอะไรอีกบ้างเอ่ย
แปดบวกสอง
ใช่แล้วค่ะแปดบวกสองเท่ากับสิบเย้ตอนนี้เรามีสิบบวกสิบเป็นยี่สิบแล้วก็บวกต่ออีกห้าค่ะเป็นยี่สิบเท่าไหร่เอ่ยเด็ก
ยี่สิบห้าค่ะ
ห้าครับ
ๆยี่สิบห้าใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราต่อสะพานข้ามกันดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ โอ้ยเด็กๆจ๋ามังกรมาอีกแล้วค่ะรีบหนีเร็วค่ะอุ้ยตามมาใหญ่เลยค่ะโอ้ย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 เด็กๆจ๋าเห็นพี่นิวไหมคะพี่นิวตกลงไปในหลุมลึกค่ะตอนนี้นะมีหลุมลึกตั้งสามร้อยเซนติเมตรค่ะเด็กๆแต่ว่าพี่นิวต่อเถาวัลย์ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรแล้วเอ พี่นิวจะต้องต่อเถาวัลย์เพิ่มอีกกี่เซนติเมตรจะเป็นสีฟ้าหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรสีแดงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือว่าสีเหลืองหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆทางบ้านช่วยพี่นิวด้วยนะคะ และคำตอบของเราก็คือสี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 แดงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะสำหรับเด็กคนไหนที่ยังคิดตามไม่ทันเดี๋ยวเราคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะถ้าเราจะต้องหาส่วนที่เหลือเราจะต้องใช้บวกหรือว่าลบคะ
ลบครับ
ถูกต้องแล้วค่ะดังนั้นนะคะเราก็นำสามร้อยค่ะมาลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าจะคิดให้ง่ายขึ้นเราก็สามารถกระจายตัวเลขได้โดยการสามร้อยลบหนึ่งร้อยและลบต่ออีกห้าสิบค่ะเดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสามร้อยถอยหลังหนึ่งร้อยเหลือเท่าไหร่คะน้องเตย
สองร้อยครับ
สองร้อยเก่งมากๆค่ะ และตอนนี้เราได้สองร้อยแล้วค่ะเด็กๆเราจะนับถอยหลังทีละสิบนะคะอีกห้าสิบนับไปพร้อมกันเลยนะคะอ่ะชูมือขึ้นมา สองร้อยเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบและคำตอบคือเท่าไหร่คะน้องปีใหม่
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก่งมากๆเลยค่ะเย้ขอพี่นิวขึ้นก่อนนะอืด ขอบคุณนะคะเด็กๆขอบคุณนะคะเด็กๆทางบ้าน เดินทางต่อกันดีกว่าค่ะเด็กๆ โอ้ยเด็กๆจ๋ามังกรมาอีกแล้วค่ะรีบหนีเร็ว โอ้แต่ว่าตรงนั้นมีบอลลูนอยู่สามลูกค่ะเด็กๆมีชื่อด้วยนะชื่อพี่นิวชื่อน้องเต๋ยแล้วก็ชื่อน้องปีใหม่ค่ะแต่ว่ามีป้ายเขียนไว้ค่ะว่าบอลลูนรับน้ำหนักได้แค่ห้าสิบกิโลกรัมเท่านั้น แต่มีก้อนหินค่ะอยู่ในบอลลูนสามสิบก้อนก้อนละหนึ่งกิโลกรัม เอ พี่นิวน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะเด็กๆ ถ้าแบบนี้พี่นิวจะต้องเอาก้อนหินออกเท่าไหร่เอ่ย จะเป็นสีฟ้า ยี่สิบห้า ก้อน สีแดง สามสิบ ก้อน หรือว่าสีเหลือง สามสิบห้า ก้อน ติ๊กตอก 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 โอ้โห ตอบสีฟ้ากันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะ ตอบสีอะไรกันเอ่ย และคำตอบของเราก็คือสีฟ้า ยี่สิบห้า ก้อนนั่นเอง เย้ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังคิดตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดไปช้าๆ พร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำน้ำหนักของพี่นิวก็คือ สี่สิบห้า กิโลกรัม มารวมกับน้ำหนักของก้อนหิน สามสิบ ก้อนก็คือ สามสิบ กิโลกรัม สี่สิบห้า บวก สามสิบ เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ
เจ็ดสิบห้าครับ
ถูกต้องค่ะ เราสามารถนำ สี่สิบ บวก สามสิบ บวก ห้า ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นั่นเอง จากนั้นค่ะ พอเราได้ เจ็ดสิบห้า แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาลบกับน้ำหนักที่บอลลูนรับได้ก็คือ ห้าสิบ ค่ะ เจ็ดสิบห้า ลบ ห้าสิบ ค่ะ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า ก้อนนั่นเอง เย้ งั้นเดี๋ยวเราไปนำก้อนหินออกกันดีกว่านะคะ หยิบออกเลย ตึ้ง งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งบอลลูนกันดีกว่าค่ะ อู้เราอยู่กันบนบอลลูนแล้วค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะเอ้ยเด็กๆจ๋า มังกรมาอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ มังกรบอกว่ามันไม่ได้มาทำร้ายพวกเราค่ะ มันแค่อยากมาฟังเราร้องเพลงแค่นั้นเองค่ะเด็กๆ งั้นเรามาร้องเพลงรวมสิบให้มังกรฟังดีไหมคะ
ดีครับ
แล้ววันนี้นะคะ พี่นิวก็มีสมาชิกคิดสนุกประจำวันที่จะมาร้องเพลงกับพวกเราค่ะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราวางอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ชูมือกันขึ้นมาเลยค่ะ ดนตรีมา พวกเรามารวมเลขสิบกันเถอะ หนึ่งบวกเก้าก็ได้สิบ สองบวกแปดก็ได้สิบ สามคู่กับเจ็ด สี่คู่กับหก ห้าบวกห้านิ้วมือของเรา พวกเรารวมกันได้สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห เด็กๆ มังกรบอกว่าพวกเราร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะ เด็กๆทั้งบ้านด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเรามาบ๊ายบายมังกรกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
บาย
ค่ะ
เย้ พี่นิวออกจากป่ามาได้แล้ว ออกจากป่ามาได้ก็เพราะเด็กๆเลยนะ ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะ สนุกมากๆเลย เด็กๆสนุกไหม
สนุกครับ
พี่นิวก็สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ เอาไว้มาเล่นเกมด้วยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และเด็กๆทางบ้านคนไหนนะคะที่อยากมาร่วมสนุกแบบนี้ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกตรงนี้ได้เลยค่ะมาสมัครกันเยอะๆนะคะพี่นิวอยากเล่นเกมด้วยค่ะและตอนนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆสามารถกลับมาพบกับรายการคิดสนุกได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่วันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย